กับสบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อและก็สบายดี ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศมื้อนี้บ่าวแพงก็สิ นำเงินเนาะพี่น้องเนาะเงินของคุณแม่ทางสิงคโปร์เนาะไปจ่ายค่ากระเบื้องให้ทางสาวพรทิพย์กับค่าสังกะสีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ คุณแม่เพิ่นก็ได้ โอนเงินมาให้บ่าวแพงเนาะ สองหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดร้อย เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแพงก็ได้นำเงินมาแล้วพี่น้อง บ่าวแพงก็สินำไปจ่าย ค่ากระเบื้องของสาวพรทิพย์เนาะพี่น้องเนาะ ค่ากระเบื้องนี่ก็ เบื้องก็ เดี๋ยวเบิ่งบิลก่อนพี่น้องจักเท่าใดเนาะ กระเบื้องก็เจ็ดสิบหกกล่องเนาะพี่น้องเนาะกล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็เป็นจำนวนเงินก็ เนาะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย เนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บ่าวแพงก็สินำไปจ่ายสั่งสาวพรทิพย์สังกะสีกับแผ่นเซล่าเพิ่นนี่ก็เพิ่นไปเอาเองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นแจ้งบ่าวแพงมาประมาณ สี่พัน กว่าบาทนี่แหละพี่น้องบ่าวแพงก็สินำไปจ่าย ทางเสี่ยคงเนาะแล้วก็ ทางยายเขียวเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นบ่าวแพงก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์เนาะ ที่ช่วยเหลือ ทางสาวพรทิพย์เนาะจนปูกระเบื้องก็จนแล้วเนาะแล้วก็ ทั้งบานประตูหน้าต่าง แล้วก็ทั้งสีทาหน้าต่างพี่น้อง <coughs> ก็ซอยมาหลายอันหลายอย่างแล้วก็ทั้งระเบียงหน้าบ้านเนาะ แล้วก็ทั้ง หลายอย่างพี่น้องเนาะก็จนเกือบสมบูรณ์แบบทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแพงก็ดีใจนำครอบครัว สาวพรทิพย์เนาะพี่น้องเนาะ อีกอย่างก็บ่าวแพงก็ดีใจเนาะที่ได้เป็นสะพานบุญให้ทางแม่ ดีใจแฮงเนาะและก็ยินดีได้เป็นสะพานบุญ เพิ่นว่า <coughs> เหลือจากนั้นให้บ่าวแพงเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องสิเหลือเท่าใดเนาะบ่าวแพงนำไปจ่ายก็หักค่าธรรมเนียมแล้วก็เหลืออยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน กับสามพันเนาะพี่น้องเนาะ สามพัน กีบ <laughs> ไปมันเป็นเงินกีบเนาะพี่น้องเนาะ สามพัน กีบนี่ก็ประมาณห้าสิบกว่าบาทนี่แหละพี่น้องเนาะเพราะว่าเงินเงินลาวเฟ้อแฮงตอนนี้พี่น้อง เงินเฟ้อเนาะ ก็เหลืออยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน เนาะ หลังจากหักค่าธรรมเนียมเรียบร้อยเนาะบ่าวแพงก็สินำไปจ่ายเพิ่น จ่ายค่ากระเบื้องให้สาวพรทิพย์เนาะ ก็ขอให้ทางคุณแม่เนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์เนาะก็ขอให้คุณแม่เจริญจำ เจริญขึ้นไปเรื่อยๆเด้อเนาะแล้วก็สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อทางคุณแม่เนาะ ทางนี้ก็ลมหนาวพี่น้องเอ้ยบ่าวแพงก็หากะลุกได้พี่น้อง หลังจากเมื่อคืนนี้ไปหาปลาพี่น้องมาตีห้าเนาะ ตีห้ามาก็แจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย แจ้งแล้วเนาะมาก็ได้ ไปหาปลามาก็ พอได้เลี้ยงครอบครัวนี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่บ่าวแพงก็นำไปขายแหน่เนาะแล้วก็สิแบ่งพี่น้องกินแหน่แล้วก็สิเอาไปให้ ป้าเมาเนาะ บ่องเฮ็ดเรือนพู้นแหละพี่น้องสินำไปให้ป้าเมาเพิ่นเนาะ บ่องเฮ็ดเรือน อันนี้บ่าวแพงก็สินำเงินจำนวนนี้ไปจ่ายเนาะพี่น้องเนาะรอเบิ่งรอชมเนาะสิเหลือส่ำใดเนาะเหลือหั้นคุณแม่เพิ่นว่าให้บ่าวแพงเก็บไว้ซาเนาะบ่าวแพงก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์เนาะอ่ะพี่น้องไปจ่ายกันเลยบาดนี้เนาะอยู่ร้านค้าเสี่ยคงแล้วก็ ยายเขียวเสวยพี่น้องตอนนี้บ่าวแพงก็เดินทางมาถึงร้านยายเขียวเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง สิมาจ่ายค่าอั่น สังกะสีเนาะคือเว้ากันไว้นั่นแหละพี่น้อง มาฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อเท่าใดเนาะ จักพันเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้หลานชายเป็นหยังเนาะ กับสบายดีพี่น้องกับ เอฟ ซี ทุกท่านภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเด้อที่ส้มส่องหลานชายแม่ใหญ่เขียวเนาะบ่าวแพงเนาะอยู่เย็นเป็นสุขพี่น้องเลย
<laughs> โดย
หลานชายมาหยังเด้คือกำจะลอยจะแหล่อยู่
<laughs> มาจ่ายค่าสังกะสีกับแผ่นเซราของสาวพรทิพย์
เออของสาวคนถีบบ่ลูกบ่อ่าอ่าอ่า
แม่น
คือว่าเป็นห่วงของเจ้าบ่ลูก
ฮะ
เป็นห่วงของเจ้าบ่สาวคนถีบจะหามาจ่ายนะ
อันเพิ่นฝากเงินมาให้จ่ายเด้
เออเพิ่นฝากน้ำเจ้าบ่อ่า
แม่นทางคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์
อ่า อ่าเพิ่นมาสวยผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่า
แม่นมาช่วยสาวพรทิพย์
โอ้ยขอบคุณทุกท่านเด้อผู้ใหญ่ใจดีอ่ะ เมตตาสาวพรทิพย์เนาะให้อยู่ดีแม่งอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองเด้อแม่ตั้งสิงคโปร์แล้วมาอุดหนุนให้แม่ใหญ่เคี้ยวกัน
โดย
เนาะก็อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุข
แม่น หนาวเนาะแม่ใหญ่เขียวก็ได้โอ้ยพิลึกว่าเนาะ
หนาวแม่ใหญ่เคี้ยวมาจากวอมจากเว้นกันใส่กันหนาวบรรยากาศในบ้านแม่ใหญ่เคี้ยวซองสวรรค์นี่ได้เนาะหนาวมาถึงฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้นสั่งกับเดือนเดือนเก้าเดือนสิบ
เป็น แม่น ไก่ แม่นไก่บ่แพงจนตายจนสิเบิดพี่น้องมันหนาวแรง
<laughs> มันหนาวแห้ง
<laughs> กดจู้กดจอดอยู่
อยู่ก็จอดอยู่บ่ลูก
แม่น
<laughs> มันหนาวแห้งทั้งฝนทั้งลมพี่น้องเอ้ย
แม่น
สัมพนเดือนสามเนาะ
แม่นหนาวโพดหยังวะนะตกเพราะว่าหนาว
หนาว จังว่า คืนนี่โอ้ยเนาะบ่พื้นขี้เบื่ออยากอาจนบ่อยากอาบน้ำบ่ได้ครับบ่พื้นโอ้ยอาบซะดอกว่าจนเด็กได้โอ้ยขี้งออาบน้ำได้แม่ใหญ่คูดเอ้ยว่าอืมจนเด็กจะได้อาบครอบขี้ข้านอาบ
โพดเนาะ
มันหนาวแห้ง แล้วขี้งอแล้วกาจำเป็นก็ได้อาบคือเก่าหั่นแหละว่าพื้นว่าพื้นหัวดอกพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ
แม่น อันบินอยู่นำเจ้าบ่บิน
อืมบินอยู่นำ
อ๋อ
แบบว่าจดจดอะไรนะอันแพงเลย เขาจดรวมกันได้เท่าได้เป็นผักไม่เท่าได้
อันมี สังกะสีกับแผ่นเซราตับหนึ่งเพิ่นว่า
อืมหักหักหักได้แล้วกันลบ หกสิบสี่บาทกับสามพันปูนตัวจิตจ่ายตัวหน้าก็ลบเนาะ
อ๋อ ใส่สังกะสีกับแผ่นเซลาตับหนึ่ง
อืมอืม อืมเป็นจากพันลูกลายเบิ้ง
เพิ่นว่า
อืม
สาวพรทิพย์เพิ่นว่า สี่พัน กว่าบาทนี่แหละ
เออเป็นว่าสี่พันกว่าบาทเขาก็จะลบออกนะนี้จะยากเนี่ย
แม่น แม่น
หักขึ้นบักคนทิพย์กันเนาะ
ก็ สี่พันหนึ่งร้อย บาทเนาะ
สี่พันหนึ่งร้อยบาทพี่น้องเลยอืม
แม่น บ่แพงกระจาย
เงินเท่าไรลูกเนี่ย
ห้าพัน
ห้าพันเออแล้วก็ร้อยเนาะ
โดย
อืม เด้อ เออสก่อนเด้อ
บ่ค่อยสบายเนาะฝนตก <laughs> ซิดแซดซิดแซดไปก็ได้
บ่าวแพงเป็นมาจ่ายเรียบร้อยเลยพี่น้องเด้อห่วงของสาวคนถีบเนาะ
โดย
สี่พันหนึ่งร้อย แม่ใหญ่เกี้ยวสีทอนให้เพิ่นบาทนี้เก้าร้อยพี่น้องเอ้ยขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีทางอัน
โดย สิงคโปร์
สิงคโปร์เนาะอยู่ดีมีแห้งเด้อบุญขับนำสู้เด้อแม่เด้ออยู่เย็นเป็นสุขให้ได้กินได้ทานอยู่ตลอดเด้อแม่เด้อสวยคน
โดย
ถูกจนว่าจะซะอืม
แม่น
มายืนลุงเรื่องแม่เอ้ยสาธุ
โดย
ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
เอ่อ ร้านแม่ใหญ่เขียวก็มีครบทุกอย่างพี่น้องเอ้ย <laughs> ครบครัน
บานประตูเด้อคันนี้ได้เด้อร้อยเด้อ
อ๋อ มีแล้วบ่
อืมอาม่าในบานประตูก็ได้
บานใหญ่
บานใหญ่กับสีเป็นสีเอาก็ถือมาได้สีทามาอยู่บานประตูประตูนะ
อ๋อ โดยโดย
ตัวไปซื้อกับเอ้ยแพงบ่ตอนนะกับเอ้ยเมาเนาะเก้าร้อยบ่จะซื้อนะ
แม่ สีสะ โดยแม่น
อืม แม่เนี่ยเคี้ยวขายให้ลูกกี่ดอก
ตอนนี้ก็เหลือเก้าร้อยเนาะ
อืมลูกหลาน
ตอนนี้ก็สิไปร้านเสี่ยคงต่อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปจ่ายค่ากระเบื้องให้เพิ่นต่อบาดนี้
ขอบใจละลาย
โดยบ่าวแพงก็สิไปร้านไอ้คงพู้นแหละพี่น้อง
อืม อืมอ่ากระจายอยู่หันอยู่นี่ก็บุญขับนำสู้เนาะลูกหลานที่เป็นสะพานบุญกันอยู่ดีแม่เด้อหลานเด้อ
แม่น โดย โดย
ใจละลาย
จ่ายค่ากระเบื้องต่อพี่น้องบาดนี้ออกจากร้านยายเขียวแล้วก็เข้าร้านนั้นต่อเนาะ สาวพรทิพย์เพิ่นไปปากซ่องพี่น้องมื้อนี้บ่ได้มานำเนาะ บ่าวแพงก็เดินสายเดี่ยวอีกแล้วมื้อนี้ ตอนนี้ก็เดินมาทางมาถึงฮอดร้านไอ้คงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สินำมาจ่ายค่ากระเบื้องพี่น้องแพงก็ นำมาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะ ให้ครบไปเลย เข้าไปเลยพี่น้อง เอาไปหาเจ้าของร้านเพิ่นเลย นั่งเฮ็ดคอกมอกอยู่
สำหรับหนี
สำหรับนี้ จ่ายพี่น้องจ่ายเงินก่อน อ้ายเพิ่นไปไสน้อมื้อนี้
บ่อยู่ได้ล่ะ
อื
อ้ายไปซื้อเครื่องจังหน่อยก็มา
ม มาจ่ายเงินค่ากระเบื้องเอื้อย
โดย
ค่ากะโล
เท่าไหร่ล่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยบาท อืมครบได้ละ
อันอีแม่เอาปลามาให้อยู่
มาให้แล้ว
เออ
เอาแล้วเพิ่นแต่สี่โลหนึ่งมันตัวน้อยเพิ่นเอามาอยากได้ซำนี้
อ๋อ เออ
มันใหญ่แล้วมันบ่มีเลยเออแล้วเอาเพิ่นสี่โล
มันบ่มีเนาะ
ใจเด้อ
โดยโดย ก็เรียบร้อยเนาะพี่น้อง
เออเอาน้ำ เอาให้น้อง
เอาอีกแล้วมีแถมอีกแล้วพี่น้อง
เอาน้ำตาให้น้องหน่อยร้อย น้ำตาให้น้อง เอาน้ำตาให้น้อง น้ำตา ตาโออิชิ
มีแถมอีกแล้วพี่น้องมาเทื่อใดได้กลับเมือเทื่อนั้นติดไม้ติดมือ
ไม่อ่านไปน้ำ วันนั้นก็โลนึง
อืมพี่น้อง เรียบร้อยเนาะ
น้ำตาล น้ำมันมาก็ได้น้ำเดียว
ขอบมกขอบใจหลายๆ
ใจกัน
โดยโดย ก็สิได้กลับเมือเรือนพี่น้องบาดนี้ เนาะก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปเบิ่งพี่น้องเหลือเท่าใดเนาะ นี่ก็มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเหลือค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเหลือจ่ายค่ากระเบื้องกับ ค่าสังกะสีหรือว่าแผ่นเซราสาวพรทิพย์ก็เหลืออยู่ พันห้า เนาะพี่น้องเนาะพันห้าร้อยบาทกับสามพันกีบเนาะพี่น้องเนาะสามพันกีบกับ ห้าสิบบาทนั่นแหละพี่น้องสองหมื่นว่าง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ สองหมื่นเงินลาวสองหมื่นห้าสิบบาทไทย กับทางคุณแม่ก็ให้บ่าวแพง เอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์เนาะ ก็ขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็มีความสุขหลายๆเนาะ บ่ว่าจะเป็นครอบครัวของแม่เนาะญาติพี่น้องของแม่เนาะ ก็ขอให้พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองเนาะ ชีวิต การเงินการงานก็ขอให้ดีขึ้นเนาะทางคุณแม่ก็ ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากพี่น้องช่วยคนจนเนาะช่วยคนจนช่วยเขา ให้เขามีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ก็ได้บุญหลายเด้อทางคุณแม่เนาะเพราะว่าช่วยเหลือคนก็ได้บุญพี่น้องเอ้ย ช่วยให้ชีวิตเป็นอยู่เพิ่นดีขึ้นเนาะตัวอย่างสาวพรทิพย์เนาะตอนแรกเพิ่นก็ บ่มีหยังเนาะก็ญ้อนผู้ใหญ่ใจดีเบิดซุผู้ซุคนเนาะช่วยกัน ช่วยเหลือเพิ่นบ่ว่าจะเป็นแม่ละไม้เนาะเอื้อยอำพรทางเอื้อยปุ๋ยเนาะ แล้วก็ทางทางคุณแม่อนงเนาะ หลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ยช่วยเข้ามาเนาะ บ่ว่าทางบ่าวแพงเองหรือว่าทางเพิ่นเนาะ ทางสาวพรทิพย์แล้วก็ทางป้าเม้าทางสาวแพงเนาะก็มีมาหลายคนเนาะ ช่วยเหลือสาวพรทิพย์ จนเกือบสมบูรณ์ทุกอย่างพี่น้อง ก็คือสิดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะมีเรือนอยู่เนาะเรือนก็ปูกะโลเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่สีนั่นแหละบ่ได้ทาก็บ่จำเป็นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ สีนี่ก็ยามเรามีเงินเราทามื้อใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ว่า มีเงินค่อยทาก็ได้สิ่งที่จำเป็นก็คือข้างในเนาะพี่น้องเนาะต้องมีหลังคา มีหลังคา มีปูกระเบื้องเนาะมันก็สิงามขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเกือบสมบูรณ์แบบเนาะทางสาวพรทิพย์ก็ทางคุณแม่เพิ่นก็ช่วยเหลือมาเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างช่วยเหลือทางบ่าวแพงแหน่เนาะ ให้บ่าวแพงเป็นสะพานบุญให้แหน่พี่น้อง เว้ามาบ่เบิดดอกพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิตอบบุญแทนคุณผู้ใหญ่เบิดซุผู้ซุคนแนวใดทางบ่าวแพงก็ได้ ก็ขอให้ทุกคนเนาะมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยเนาะพี่น้องเนาะสุขกายสบายใจเนาะ บ่าวแพงนี่ก็ดีมกดีใจและก็ซาบซึ้งเนาะ ที่ได้เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ เบิดซุผู้ซุคน ที่ช่วยเหลือเข้ามา บ่ว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วยเหลือคนจนเนาะ ก็มีมาตลอด บ่าวแพงก็ดีใจและก็ซาบซึ้งเนาะที่เพิ่นให้บ่าวแพงเป็นสะพานบุญให้ ตัวอย่างแม่สิงคโปร์แม่ละไม้เนาะเอื้อยอำพรอ้ายพร คุณพ่ออนงเอ้ยคุณพ่อสุเนศเนาะและคุณแม่อนงเนาะ ทางเอื้อยฮักอยู่ทาง ยู เอส เอ พี่น้องทางพ่อมีแม่เกียวเนาะ หลายคนทางเอื้อยใหม่นำเด้อเนาะ ทางช่องบ่าวแพงก็ได้ บ่าวแพงก็ดีใจบ่ว่าจะเป็น ช่วยเหลือบ่าวแพงโดยตรงและก็สนับสนุน สนับสนุนก็คือพี่น้องให้บ่าวแพงเป็นสะพานบุญให้กับช่วยเหลือบ่าวแพงโดยตรงเนาะ ก็มาฮอดบ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะจั่งใดก็ ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคน ที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะ มื้อนี้บ่าวแพงก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเนาะ ก็ขอกล่าวขอบบุญขอบคุณอีกครั้งเด้อทางคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์เนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งแล้วก็ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อแม่เนาะ ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนอยู่ดีมีแรงพี่น้อง